นิทานอินเดีย เรื่องวิธีจับขโมย มีพ่อค้าผู้มั่งคั่งอยู่คนหนึ่ง มีบุตรชายสี่คน เมื่อพ่อค้ามีอายุมากขึ้น เขาก็เรียกลูกชายทั้งสี่คนมาสั่งว่า ลูกเอ้ย ในห้องของพ่อ พ่อได้เก็บเพชรไว้สี่เม็ด ฝังไว้ใต้ดิน เมื่อมีความจำเป็นก็ให้ขุดขึ้นมา แล้วเอามาแบ่งกันคนละเม็ด ภายหลังจากนั้นสองสามปี พ่อค้าชราก็ถึงแก่กรรม เมื่อลูกชายทั้งสี่ขุดตรงพื้นห้องขึ้นดู เพื่อหาเพชร เขาทั้งสี่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเพชรที่พ่อฝังไว้ได้หายไปเสียแล้ว พวกเขาเชื่อแน่ว่าพ่อจะต้องฝังไว้จริงๆ พ่อของเขาไม่ได้โกหกอย่างแน่นอน และไม่มีใครล่วงรู้เลย แล้วเพชรทั้งสี่เม็ดหายไปได้อย่างไร มันจะต้องมีใครสักคนหนึ่งในจำนวนสี่คนนี้เองที่ขโมยไป แต่จะเป็นใครนั้นไม่มีใครบอกได้ นอกจากตัวคนขโมย ทุกคนต่างต้องการเพชร แต่ไม่ต้องการทะเลาะแตกแยกกันระหว่างพี่น้อง ดังนั้นจึงอยู่มีอยู่ทางเดียวก็คือ ต้องหาคนขโมย จับคนที่ขโมยไปให้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ทั้งสี่ก็ตกลงพากันเดินทางไปเฝ้าพระราชาองค์หนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก ในระหว่างทางที่เดินไปนั้น พี่ชายคนโตได้แลเห็นรอยเท้าตามทางเดิน จึงพูดขึ้นว่า นี่จะต้องมีอูฐขาพิการตัวหนึ่งเดินมาทางนี้ ไม่ใช่แต่ขาพิการเท่านั้น แต่ตาบอดข้างหนึ่งด้วยสิ คนที่สองรองลงมาออกความเห็น ถูกล่ะ คนที่สามรับรอง และนอกจากนั้น ฟันหน้าซี่กลางของมันจะต้องหักด้วย นอกจากนั้น คนที่สี่ก็กล่าวสรุป จะต้องเป็นคนอ้วนขี่ม้าบนหลังด้วย ขณะคนทั้งสี่พูดกันอยู่นั้น เผอิญมีมหาดเล็กของพระเจ้าแผ่นดิน ยืนอยู่ใกล้ๆ และได้ยินคำพูดนั้นโดยตลอด มหาดเล็กจึงคิดว่า คนทั้งสี่นี้ฉลาดรอบรู้ สามารถอธิบายในสิ่งที่ไม่เห็นได้ราวกับตาเห็น จึงเข้าไปกราบทูลให้พระเจ้าแผ่นดินทรงทราบ พระเจ้าแผ่นดินจึงมีรับสั่งให้ไปตามชายทั้งสี่เข้าเฝ้า เมื่อชายทั้งสี่เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์แล้ว พระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสถามขึ้นว่า เจ้ารู้ได้อย่างไรว่ามีอูฐขาพิการเดินผ่านไปทางนั้น ทำไมเจ้าจึงรู้ว่าอูฐตาบอดข้างหนึ่งไม่มีฟันหน้าตรงกลาง แล้วก็มีคนอ้วนขี่มาด้วย พี่ชายคนโตจึงกราบทูลว่า มหาราช ข้าพระพุทธเจ้าสังเกตเห็นรอยเท้าอูฐบนทางเดิน มีเพียงสามรอยเท่านั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงแน่ใจว่าอูฐตัวนั้นจะต้องเป็นอูฐขาพิการพะยะค่ะ เมื่อคนโตกราบทูลแล้ว คนที่สองก็กราบทูลต่อไปว่า อูฐกินหญ้าข้างทางเพียงด้านเดียวเท่านั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงสามารถรู้ได้ว่าอูฐมีตาเพียงข้างเดียว คนที่สามได้กราบทูลต่อไปด้วยใบหน้ายิ้มละไมว่า มหาราช ไม่ว่าอูฐที่ไหนก็ต้องใช้ฟันหน้ากัดหญ้าให้ขาดเสมอกันหมด แต่อูฐตัวนี้กัดหญ้าขาดไม่หมด เหลือตรงกลางไว้ ข้าพระเจ้าจึงคาดว่าฟันของอูฐตรงกลางจะต้องหักหายไป เมื่อคนที่สามกราบทูลจบแล้ว คนที่สี่จึงกราบทูล คนที่สี่จึงกราบทูลขึ้นว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้สังเกตเห็นรอยนิ้วมือตรงที่อูฐนอนอยู่ แสดงว่าคนที่จะขึ้นอูฐนั้นจะต้องเอามือเท้าดินเพื่อพยุงตัวขึ้นอูฐ อาการเช่นนี้ไม่มีใครเข้าทำกันได้นอกจากคนอ้วน เมื่อทั้งสี่กราบทูลให้ทรงทราบเช่นนั้นแล้วก็กราบทูลให้พระองค์ช่วยสืบหาคนขโมยเพชรให้ด้วย พระเจ้าแผ่นดินจึงตรัสว่า ก็ในเมื่อเจ้ามีความฉลาดถึงเพียงนี้ เจ้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาของเจ้าเองได้ แล้วเจ้าจะให้ข้าช่วยได้อย่างไรกัน ข้าขอให้เจ้าไปหาลูกสาวของข้า ซึ่งเป็นราณีอยู่เมืองใกล้ๆนี้เอง ลูกของข้าอาจจะช่วยเหลือเจ้าได้ ชายทั้งสี่เดินทางไปเฝ้าราณีตามรับสั่งของพระราชา ที่เมืองนั้นจะมีกองตั้งไว้ที่หน้าวัง ใครต้องการความช่วยเหลืออะไร ก็ให้ตีกลองใบนั้น ทั้งสี่คนตีกลองขึ้น ราณีก็ออกมา ทั้งสี่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง และขอให้ราณีช่วย ราณีจึงตรัสว่า ตกลงฉันจะช่วยแก้ปัญหาให้ แต่เจ้าจะต้องอยู่บ้านเมืองของเราเป็นเวลาสิบห้าวัน สี่พี่น้องตกลงตามเงื่อนไข และได้พักแยกย้ายกันอยู่ในธรรมศาลา โดยมีคนคอยเฝ้าดูอยู่ และไม่ยอมให้คนทั้งสี่มีโอกาสได้พบกันเลย คืนวันนั้น ราณีได้ปลอมกายเป็นพ่อค้า มีคนใช้ที่ซื่อสัตย์ติดตามไปด้วยคนหนึ่ง ราณีและคนใช้ได้ไปที่ธรรมศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักของพี่ชายคนโต และทำความคุ้นเคยด้วย ทั้งสองได้เล่นสกาด้วยกัน สักครู่หนึ่งราณีก็เล่าเรื่องชายหนุ่มให้ฟังว่า โอรสของพระราชาองค์หนึ่งเป็นเพื่อนกับลูกชายของเสนาบดี ทั้งสองได้ตกลงกันว่าถ้าใครแต่งงานก่อน คนนั้นจะต้องส่งภรรยาของเขาไปให้อีกคนหนึ่งในคืนแรกที่แต่งงาน หลังจากที่ได้ตกลงกันแล้ว หลายปีเจ้าชายได้มีชายาก่อนพระองค์ทรงระลึกถึงสัญญาที่ตกลงกันไว้ จึงส่งชายาไปพบกับลูกชายเสนาบดี ข้างฝ่ายชายาก็เชื่อฟังยอมไปแต่โดยดี ขณะที่เดินทางไปนั้น ชายาของเจ้าชายก็ถูกพวกโจรจับตัว และจะถอดเครื่องประดับของนาง นางจึงพูดขึ้นว่า พี่ชาย ฉันเป็นเจ้าหญิง ฉันจะไปยังบ้านลูกชายของเสนาบดี เมื่อฉันกลับมาแล้ว พี่ชายค่อยเอาเครื่องทองเหล่านี้ไปเถิด ได้โปรดปล่อยฉันไปก่อน ฉันต้องรักษาสัญญาของสามีของฉัน โจรยอมตกลงตามคำขอร้อง แต่ได้เตือนนางว่า จงจำไว้ว่า ท่านจะต้องมอบเครื่องประดับเหล่านี้ของท่านให้แก่ฉัน เมื่อท่านกลับมา เมื่อเจ้าหญิงไปถึงบ้านของลูกชายเสนาบดีนั้นเป็นเวลาเที่ยงแล้ว แต่ลูกชายของเสนาบดียังคอยอยู่ เมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกห้อง ก็ต้องออกไปเปิดประตูพลางพูดว่า เชิญเข้ามาข้างในเถิด เมื่อเจ้าหญิงเข้าไปในห้อง ลูกชายเสนาบดีก็เอาเสื้อผ้าเครื่องประดับมามอบให้เป็นของขวัญในงานแต่ง แล้วก็อนุญาตให้เจ้าหญิงกลับไป เจ้าหญิงได้เดินทางกลับและได้พบกับโจรที่คอยอยู่ เจ้าหญิงจึงมอบเครื่องประดับทั้งหมดให้โจรไปตามสัญญา เมื่อโจรแลเห็นความซื่อสัตย์เช่นนั้น มันก็เกิดความซาบซึ้งกับถึงกับน้ำตาคลอเบ้า แล้วอุทานออกว่า ท่านเรียกฉันว่าพี่แล้วเรื่องอะไรล่ะ ที่พี่จะมาขโมยเครื่องประดับของน้อง เมื่อเจ้าโจรพูดเช่นนั้นก็หยิบสร้อยเพชรในกระเป๋าออกให้ พลางพูดว่าน้องสาวโปรดรับของนี้ไว้เถิดไม่มีใครกล้าแตะต้องได้หรอก เจ้าหญิงได้เสด็จกลับไปหาเจ้าชายและเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อราณีได้เล่าเรื่องมาถึงตรงนี้ ราณีก็ถามชายหนุ่มขึ้นว่า ลองบอกฉันสิว่าใครควรได้รับความสรรเสริญมากที่สุด เจ้าชายหรือว่าเจ้าหญิง หรือลูกเสนาบดี หรือว่าหัวหน้าโจร ชายหนุ่มซึ่งเป็นพี่ชายของคนโต จึงตอบว่า เจ้าชายควรได้รับการสรรเสริญมากที่สุด เพราะถ้าเจ้าชายไม่รักษาสัญญา ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ นอกจากนั้น ส่งชายาไปให้เพื่อนๆ ทั้งที่เพิ่งเป็นคืนแรกของการแต่งงาน ซึ่งไม่ใช่การกระทำที่ใครๆเขาทำกันเลย ราณีรู้ได้ทันทีว่าชายหนุ่มไม่ใช่ขโมย ไม่ได้เป็นคนขโมยเพชรอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นคนรู้จักว่าอะไรดีอะไรเลว เมื่ออยู่สนทนาต่อไปอีกสักครู่ ราณีก็กลับสู่วัง ในวันรุ่งขึ้น ราณีได้ไปหาพี่ชายคนรอง ทำความสนิทสนมเช่นเดียวกับพี่คนโต ขณะที่เล่นสกา ราณีก็เล่าเรื่องเดิมซ้ำอีก แล้วก็ถามความคิดเห็นของชายหนุ่ม เขาก็แสดงความคิดเห็นว่า เจ้าหญิงควรได้รับการยกย่องมากที่สุด ควรได้รับการสรรเสริญ เพราะได้ช่วยรักษาสัญญาของสามี เจ้าหญิงกล้าที่จะเดินทางไปหาลูกชายเสนาบดีตามลำพัง ทั้งๆที่เป็นเวลากลางคืน ราณีรู้ได้อีกว่าชายหนุ่มคนที่สองไม่ใช่ขโมยแน่ ราณีได้เล่านิทานให้ชายหนุ่มคนที่สามฟังอีก และเมื่อถามถึงความคิดเห็น ชายหนุ่มก็ตอบว่า ฉันขอยกย่องลูกชายเสนาบดีเป็นคนที่ดีที่สุด เพราะเขาสามารถหยั่งรู้ว่าหญิงสาวที่มาหาเขานั้นจะต้องเป็นเจ้าหญิง ทั้งๆที่เขาไม่รู้จักกันมาก่อน เขาชื่นชมเจ้าหญิง ปฏิบัติตามสามีจึงได้เตรียมของขวัญให้เจ้าหญิง ราณีตระหนักได้ว่าชายหนุ่มคนที่สามเป็นคนดี ฉะนั้นจึงไม่ใช่ขโมยแน่ ราณีเสด็จไปหาหนุ่มคนเล็ก เล่าเรื่องให้ฟังอีก แล้วก็ถามเช่นเดียวกับที่เคยถามพวกพี่ๆมาแล้ว ชายหนุ่มตอบว่า สำหรับฉันชื่นชอบขโมยมากที่สุด เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะคืนเครื่องประดับที่มีราคาเช่นนี้ให้แก่ใครง่ายๆ เมื่อราณีได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้ได้ทันทีว่าชายหนุ่มผู้นี้จะต้องเป็นคนขโมยเพชรอย่างแน่นอน เมื่อราณีได้ฟังเช่นนั้น ก็ใช้ ราณีก็เรียกคนใช้ให้นำหีบใบเล็กๆใบหนึ่ง ซึ่งคนใช้ถือติดตัวมาให้ ราณีหยิบขนมซึ่งผสมฝิ่นส่งให้ชายหนุ่ม เมื่อชายหนุ่มกินเข้าไป เพียงชั่วครู่เขาก็หลับไป ราณีค้นตามตัวของชายหนุ่มก็พบเพชรทั้งสี่เม็ด จึงนำกลับเข้ามาในวังด้วย วันรุ่งขึ้น ราณีเรียกชายทั้งสี่เข้าไปพบ แล้วนำเพชรทั้งสี่ออกมาให้ดู พลางถามว่า เพชรเหล่านี้เป็นของพวกเจ้าใช่ไหม สี่พี่น้องเมื่อตรวจดูเพชรแล้วก็รับพร้อมกันว่า ถูกแล้ว เป็นเพชรของพวกเรา ราณีจึงส่งเพชรให้แก่พี่น้องทั้งสี่แล้วพูดว่า ฉันได้แก้ปัญหาของเจ้า โดยไม่ได้ถามเจ้าอีกถึงเรื่องเพชรนั้นเลย และไม่ได้บอกด้วยว่าใครเป็นขโมย อย่างนี้พอใจไหม พี่น้องทั้งสี่กล่าวขอบพระทัยราณี แล้วก็พากันลากลับบ้าน